สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Viewfinder part ที่ 8 กันแล้วนะครับผมนะ ซึ่งนี่ก็จะเป็น chapter สุดท้ายนะครับผม ที่เป็นเลเวลของมีเลนอีกแล้วนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่มีเลนทำขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็ chapter ที่ 4 ก็คือ chapter ที่แล้วก็เป็นของมีเลนนะครับ chapter นี้ก็เหมือนจะเป็นเครื่องหมายครับเครื่องหมาย <laughs> มันจะเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับทุกคนใช่เป็นเครื่องหมายคำถาม นะแต่ว่า เหมือนเคสบอกว่านี่เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของเธอ ซึ่งเธอคนนั้นน่าจะเป็นมีเลนนะครับนะก็ในคลิปนี้ผมจะพยายาม เล่นให้มันจบเลยละกันนะครับเพราะว่ามัน น่าจะเหลือไม่อีกเยอะแล้วนะครับอันนี้ฟิลเตอร์ผมไม่รู้นะ ว่า ปรับไปทำไม <laughs> ไม่รู้ปรับไปทำไมนะครับรู้แต่ว่าปรับไป เฉยๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยและกันในเวนผมอยากจบเกมนี้แล้วนะเอาจริงๆ ใช่คือจริงๆผมอยากจบเกมนี้แล้วแต่ว่า ผมขี้เกียจเล่นจริงๆเกมนี้จะจบตั้งนานแล้วแหละนะครับแต่ผมขี้เกียจเล่นนะเพราะว่ามันแบบว่ามันใช้หัวเยอะนะทุกคน <laughs> ใช้หัวเยอะนะครับ โอเคโอ้โหโอเคเราเข้าไปเลยแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เข้าไปเลย โอเค เหมือนจะเป็นโลกอะไรสักอย่างโลกอะไรสักอย่างอะไรล่ะก็โลก simulation ไงเหมือนทุกอย่างจะล่องลอยแฮะ เหมือนทุกอย่างลอยได้อะเคสทำไมทุกอย่างมันลอยได้อะ เคสถามหน่อยดิ ไม่ตอบอะไรเลยด้วย เคสเวน โอ้ my god โอ้ข้างในนี่มีที่ผ่าน ด่าน โอเคเราต้องมาดูแล้วแหละว่าเราจะผ่านด่านเวนนี่ยังไง ไม่มีกล้องเลยนะประเด็นตอนเนี้ย โอเคนี่เหมือนเราถ่ายภาพได้เก็บภาพ มันคือภาพอะไร มันคือภาพที่เราสามารถผ่านได้ไหมอุ้ย ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แต่เข้าไปไม่ได้ โอเค เฮ้ยกดอะไรว่าลืมแล้วเนี่ย กด R โอเค ไหนสามารถมองได้ แล้วนี่อะไรอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา อุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ถ่ายภาพเหรอ อย่าบอกนะเราสามารถไปยืนได้อ่ะ ผมอยากรู้ว่าเราตัวเราเป็นใครไหนดูที่ตัวเราเป็นใคร ถ่ายแล้วใช่ไหม อยากเห็นตัวตัวเองจริงๆเลย เห็นได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ตัวเราเป็นลางๆว่ะ ว้าว เก็บไว้เก็บไว้ แล้วจะไปยังไงต่อเนี่ย อ้าว ติดอยู่ข้างในนี่ เอ้า เอ้าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ว้าปอกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาดูหน่อยดิ เอ้า ว้าออกมา เดี๋ยวนะ ย้อนเวลากลับไปก่อน ผมงงมากตอนนี้ คือเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ โอเค วาร์ปเข้ามา เพียงแค่เราถ่ายภาพตัวเอง เข้าใจครับ แสดงว่าทุกด่านจะเป็นอย่างนี้ อ้าว มีโทรศัพท์ครับ มาอีกแล้ว
Hello?
สวัสดี
Hello? Are you there?
เธออยู่ไหมเนี่ย
I can barely hear you.
ฉัน
Where are you?
ไม่ได้ยินเธอเลยอ่ะ
You're completely out of my field now.
เธออยู่ไหนอ่ะ
Did the machine just fall apart?
เครื่องมัน
How could that happen?
เริ่มพังออกจากกันแล้ว
Was it the system?
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ เกี่ยวกับระบบเหรอ
This is bad. This means that there's nothing here for us.
มันแย่มาก หมายความว่า
Did we just waste all of this time?
อ๋อนี่หมายความว่ามันเสีย
<sighs> I don't know.
เวลาเปล่าๆอย่างนั้นเหรอ
You need to find a way out. I can't seem to locate you.
เธอควรที่จะหาทางออกไปจากที่นี่ โอ้โห ให้เราหาทางออกไปจากที่นี่ เหมือนมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเหรอ ปัญหาอะไรอ่ะเกี่ยวกับระบบ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอเล่นนี้ก่อน มันคืออะไร เฮ้ย เข้าไปได้ เหมือนจะเข้าไปได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ มีนิ้วนี้ให้ฟังด้วย
I find these variables to be rather
ฉันรู้สึกว่านี่มันพิเศษ
distinct.
Don't hurt yourself.
มากๆเลย
You can just say it's ugly.
เธอไม่ต้อง เธอ
I don't mind. In fact,
ดีใจได้ เลย
I would appreciate the honest feedback.
พอใจได้เลย ว่ามัน
Hiraya, dear, out with it.
เอาหน่าเฮริยะ
Okay, it's hideous.
ออกไปได้แล้ว โอเค
I'm so sorry. It's the ugliest thing I've ever laid my eyes upon.
ฉัน ขอโทษจริงๆ
Was that too harsh?
มันยากเกินไปไหม
Just a bit.
ก็แค่นิดหน่อย อะไรยาก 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 เฮ้ย เข้าไป เข้ามาได้ อะไรอะ บาร์โค้ด บาร์โค้ดด้วยนะประเด็น โอเค ไม่มีอะไร มีแต่ให้เราเข้ามา แล้วได้ achievement ด้วย สุดยอด โอเค ตอนนี้เหมือนเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่อย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรอะเคส นี่คืออะไรอะ มันมาจากไหนอะ ใครโยนมา โอเค รูปมาแล้ว อ้าว เวน โอเค แล้วก็เปิด
Even now, your creativity is a wonder to witness.
อ้าว แล้วผมจะออกไปยังไง ไอเวน โอ้โห เดี๋ยวถ่ายมาสองภาพ สองภาพ สองภาพ เออ เฮ้ย แล้วเราก็ออกไปข้างนอกกัน สวยงาม โอเค รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่ค่อยมี puzzle อะไรให้แก้เท่าไหร่แล้ว นะครับ นอกจากการหาทางออกนะตอนเนี้ย ที่เราต้องทำคือหาทางออกไปจากที่นี่ นี่ภาพอะไร เฮ้ย ภาพสามมิติ โอ้โห เฮ้ย เดินเดินเดิน ในเมื่อผมจะจบเกมนี้แล้ว ผมก็จะ มาสำรวจอะไรอย่างงี้ ผมว่าน่าจะไม่ใช่ทางที่เราต้องมา แต่ผมแค่อยากมา โอ้ มันไม่สิ้นสุดด้วย ถ่ายภาพตัวเอง นี่ ถ่ายภาพตัวเองอีก ตอนนี้น่าจะไม่ยากแล้วแหละ มันใกล้จบแล้วอะ น่าจะไม่ยาก โอเค เข้ามาแล้ว แล้วก็เอาแบตเตอรี่ แล้วจะเอาแบตเตอรี่ออกไปยังไง อ๋อ นี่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  มีรูอยู่ มาถ่ายรูป เดี๋ยวนะ ผมต้องถ่ายรูป แบตเตอรี่ใช่ไหม มันน่าจะต้องติดตัวผมด้วย ไหนติดไหม เอาแบตเตอรี่ไม่ติด ไปดู spoil มา เป็นเหมือนที่ผมคิดจริงๆครับ ก็คือเอาถ่านมา วางไว้ ตรงนี้ครับ วางไว้ข้างๆตัวเราอะ มาวางไว้ข้างๆตัวเรา แบบนี้ แล้วก็รีบไปถ่ายภาพ รีบกดถ่ายภาพ แล้วก็รีบไปยืน นี่ไง แล้วก็วาร์ปเข้าไป พร้อมกับแบตเตอรี่ของเรา ก็ไอ้แค่นี้เองไอ้เวนผมไปดู spoil ทำไมวะ โอ้ my god ไม่น่าไปดู spoil เลย โอเค ช่างเถอะนะครับ เราผ่านมาได้อีกแล้ว โอเค คือตอนนี้เราต้องออกไปจากที่นี่นะทุกคน ทำไงก็ได้อะเราจะได้ออกไปจากที่เนี่ย โอ้โห ต้องการสะพานข้ามไป ถ่าย อ้าว หรือต้องมีคนไปยืนตรงนั้น ต้องมีคนไปยืนไหม อู้โอ้มีให้ฟัง
Again, she's just not seeing the big picture.
มีอะไรบาง อย่างขาดหายไปใน
Biofiltration is just a plaster, a solution requiring the many to assist.
รูปภาพ
Whereas my solution only requires the diligence of a singular person.
ฉันว่าเธอต้องการ ความช่วยเหลือแล้วล่ะ
Why not strive for perfection? Why push towards a community that might not even follow through when you can take the fate of the global climate in your own hands?
ทำไมมันถึงไม่สวยงามอย่างที่อยาก จะให้เป็น
I've already shown Aliong the prototype. If I can just get it to run,
ฉันได้เสนอ
maybe Hiraya will finally see where I'm coming from.
ชีหลงไป เรื่องเกี่ยวกับโปรโตไทป์
Maybe we can finally put our focus on the right path forward.
ไม่แน่ เราอาจจะมาถูกทางกันแล้วก็ได้ จะว่าถูกทางก็ถูกอยู่นะ แต่ตอนนี้มันดู มั่วไปหมดเลย คือมันคือเสียงที่อัดเอาไว้นะทุกคน ก่อนที่มันจะมาเป็นเกมแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่เข้ามาเล่นเกมนี้ นะฮะ เข้ามา simulation นี้นะครับ ที่มีชื่อว่า Viewfinder อย่างนี้ได้ไหมอ่ะ ผมว่าได้ ทุกคนว่าได้ไหม อ้าว เฮ้ย อ้าว เห็นตัวผมแล้ว เอ้ย เอาเดี๋ยว มันต้องอย่างนี้ดิ นี่ไง มันถ่ายทันอยู่ โอเค ขึ้นได้แล้ว แค่นี้เอง เราต้องใช้วิธีการวาร์ป
You are doing really,
เธอทำมันได้ดีจริงๆเลยนะ
really well.
ใครพูดเคสเหรอ เฮ้ย เคสหรือเปล่านั่นน่ะ อยู่ข้างบนน่ะ ไม่ใช่ มันทางผ่านนี่หว่า ที่ผ่านด่าน เดี๋ยวเข้า ไปยืนตรงรั้ว เดี๋ยวเข้ายืนที่รั้ว โอเค ถ่ายกี่ครั้งไม่รู้ แต่ที่รู้ ถ่ายสัก2ภาพ 3ภาพแล้วกัน เข้าไปนี่ก่อน เข้ามาทำไมอ่ะ นี้ฟังได้
Everything is a constant force,
ทุกที่
building pressure,
มีความแข็งแกร่ง
and
ที่ถูกสร้างขึ้น
now it's falling apart.
และตอนนี้
Oh,
มันแตก
Miren,
แยกออกไปหมด
what are we doing?
มีเลน เราจะทำไงดี โอเค ตอนนี้ เหมือนว่าทุกอย่างจะเละเทะแล้ว เหมือนมีคนบ่นแล้วครับ ว่าทุกอย่างมันเละเทะ
Everything is a constant force.
ฮิระยะ ฮิระยะเป็นคนพูดครับ นี่ยืนใกล้ใช่ไหม ผมก็ต้อง พึบ โอเค แล้วก็เอาไอ้ตัวยืนไกลเนี่ย มาตรงนี้ หรือว่าผมยืนไกลไม่พอ อาจจะยืนไกลไม่พอก็ได้ โอเค ยืนไกลๆ ชึบ โอเค สวยงาม ได้แล้ว นี่ไง โอเค ที่ผมต้องเอาภาพใกล้ๆใช่ไหม เอาไว้อย่างนี้ อ้าว ตก เฮ้ย โอเค ได้ แล้วก็ ขึ้นมาข้างบนแล้ว แค่นี้เองไอ้เวรเอ้ย ทำไมผมไม่จีเนียสบ้างเลยนะ
You can continue to go further,
เธอสามารถไป
but only more ruin awaits.
ต่อไปได้
This place, it's old now, falling apart.
โอเค ถึงที่นี้มันเริ่มเก่าลง มันเริ่มเก่าลงเหรอ เก่าลงยังไงอะ ไม่ก็ ฟังได้
Hiraya left.
ฮิระยะ ไปแล้ว
I knew this was inevitable,
มั
but it fills me with such deep sadness.
นทำให้ฉันรู้สึกเศร้ามาก เลย
I keep this record of my feelings here rather than hidden,
ฉันจะบันทึกสิ่งนี้เอา ไว้
because I don't want to forget.
เพื่อที่จะไม่หลบซ่อนความรู้สึก
We came here to challenge wonders, but now
ที่ฉันมีอยู่ เรามาที่นี่
we are left with a million pieces
แล้วก็ไม่แปลกเลยที่เราจะ ไป
that don't seem to fit together. Perhaps our time would be better used out there
และ ตอนนี้มี ประมาณ100 ล้านคน
in the world.
ที่ยังหลงเหลืออยู่
Hiraya must have felt that way too.
ฮิระยะน่าจะเป็น ฮิระยะอะ โอ้โห ไอ้เวนเอ้ย
You've
เธ
destroyed it.
อทำลายมันอะ
Something must be wrong with the camera. This
เหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติกับกล้องนะ
is dangerous.
อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น อ้าว โอเคกลับมาแล้ว เฮ้ยแต่ว่าเหมือนกล้องมันสั่นเรื่อยๆนะ ดูไหมทุกคน กล้องมันสั่นแปลกๆนะ อุ้ยชีเวน เฮ้ยโอเคถ่ายภาพ อือหือกูพอถ่ายภาพปุ๊บ เอ้า โดนทำลายเลย อ้าวเป็นสีดำเฉยเลย อ้าว โอเค อ๋อ ข้ามไปได้ ให้เราสามารถข้ามไปได้ โอเค อึ๊บเดี๋ยวแบตเตอรี่มาแล้ว โอ้ยเวยแล้วมันจะไปยังกลับไปยังไงเนี่ย อ้าว ชึบกลับไป โอเค คือแบบพอเราถ่ายกล้องปุ๊บแล้วมัน เหมือนโลกมันพัง ยังไงอย่างนั้นอะ
This place, you've changed it.
พื้นที่นี้ มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้ว อ้าว ใครโทรมาอีก เหมือนมีคนโทรมาอีกแล้ว
Hey,
เฮ้ย
I can't tell if you answered or not, so I'm just going to wing it.
ฉันไม่รู้นะว่า เธอได้ ตอบฉันหรือเปล่า
You're completely out of my range. I can't find you. But your vitals are still fine. Like you're in a deep sleep.
ทุกอย่างยังโอเคอยู่
So, new game plan.
แล้วเธอก็ยัง นอนอยู่
You're going to need to break the system somehow. There has to be access to a failsafe.
ต้องทำลาย
A way out.
ระบบถูกทำลาย
Use it,
ระบบอะไรบางอย่างถูก
even if it destroys the place.
ทำลาย
It might be your only chance to leave. Get back here safe,
โอเค ใช้ มันแล้วก็
all right?
ใช้มันเพื่อที่จะหนีไป แล้วกลับมานะ
Destroy this place?
ฮะ ทำลายพื้นที่นี้เหรอ
To make a void where something once was?
มัน
Is that the only answer?
โอ้โห นี่คือการแก้ไขปัญหาอย่างนั้นเหรอ ก็คือให้ทำลายพื้นที่นี้ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย ภาพอะไรอะ ภาพอะไรไม่รู้ครับ โอ้โห
It's pretty here,
มันสวยงามมาก เลยตรงนี้
and the sound of the wind is nice. Is this
แล้วก็
what your world once was?
ลมมัน ช่างสุดยอดมาก
Is this
เหมือนใน โลกเลย
what you're trying to get back to?
นี่คือที่ที่อยากจะกลับไปอย่างนั้นเหรอ ที่เธออยากจะกลับไป โอ้โห ถ่ายแล้วก็พังเลย นี่ไงได้อยู่ โอ้โหถูกทำลายไปอีกนี่ไง โอ้ยเวนผมไม่เห็นเครื่องปริ้นได้ไงวะ ออกมา ใช้ไปในนี้ ผ่าน ไอเวน โอ้โหกว่าจะผ่านได้ต้องมาดูสปอยด้วยบางครั้งอะ อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อถ่ายไม่ติดด้วยแสดงว่าผมต้องถ่ายอะไรสักอย่างที่มัน โอเคทำให้ผมสามารถข้ามไปได้ถ่ายอะไรสักอย่างนี่ โอเค โอเคโอเค ได้แบตเตอรี่มาแล้ว ต้องการเท่าไหร่เนี่ยอันเดียวใช่ไหม โอเคแล้วที่เหลือยังไง ยังไงต่อเดี๋ยวนะ ทำไมผมถึงคิดไม่ได้วะเนี่ย ห้องนี้มันทำลายได้ ใช่ไหมนี่ไง เออ ไอ้เบนทำไมผมถึงคิดไม่ได้วะ แค่ทำลายแค่นี้เองโอ้โห ลืมไปว่ากล้องสามารถทำลายได้ My god ก็งงอยู่ตั้งนานในเวน
There is one. A failsafe. And just as your friend said, using it will destroy this place.
มันยังมี อีกอันอยู่ โอเค โอเคน่าจะด่านสุดท้ายแล้วมั้งอันนั้น
This feels like another impossible question.
หรือเปล่าที่ยังไม่ได้ทำ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ขอขึ้นไปดูข้างบนก่อน โอ้ข้างบนก็มีอีกอัน ไม่อะผมต้องเอาให้จบภายใน part นี้ ให้ได้เลย มา โหกล้องยังสั่นอยู่เลยนะ แสดงว่าหนักหนาอยู่นะครับ โอเคตอนนั้นมีอีกแล้ว ถ่ายรูปตัวเองใช่ไหม เพื่อให้ว้าออกไปได้ ยืนไกลๆก่อน สักภาพหนึ่งมันต้องยืนไกลๆ โอเคภาพนี้ยืนใกล้ๆหน่อย โอเค ภาพนี้ใกล้เข้ามาอีกหน่อย อันนี้ภาพที่ยืนใกล้โคตรๆโอเคเอาภาพที่ยืนใกล้โคตรๆก่อน เอาแย่แล้ว ถูกทำลายไปแล้วโอ้ยเวน มีเครื่องปริ้นไหมเนี่ยเวนผมว่าน่าจะไม่มีเครื่องปริ้น1 2 3โอเคยื่นกับแบตเตอรี่ นี่ไงได้แล้ว มาถ่ายอีกรอบนึง นี่ยืนแอคกับแบตเตอรี่ โอเคสวยงามครับ ได้มาแล้วทีนี้ผมก็ใช้ตัวนี้ออกไป แค่นี้เองง่ายๆวีนไม่ได้ยากอะไรเลยนี่หว่า เนี่ยมาพร้อมฐานด้วย นี่ ได้มาแล้ว ฟรีสไตล์นี่ แป๊บเดียวผ่านเลย อย่างที่บอกนะผมจะเอาให้จบภายใน part นี้เลยนะครับโอเคนี่อะไรอ่ะ โอ้โหวิ่งไปไม่น่าทันอ่ะฮะ ยังไงมีตัวเรายืนอยู่อย่างนี้ได้ไหม โอเคเดี๋ยวผมต้องถ่าย โอเคถ่ายทางเดินตรงนี้ อ่าฮะ แค่นี้ผมก็สามารถไกลได้แล้ว โอเค แค่นี้แล้วก็อยู่ห่างไกลแล้วได้ไหมรอบนี้ สวยงาม <laughs> โอ้เกือบอีกนิดเดียวเองอะ โอเคด่านอีกด่านสุดท้าย เหลือแค่ด่านเดียว เราก็จะผ่านแล้วแล้วเราก็จะจบเกมนี้ได้ภายในปีนี้ ก็คือปี 2023 ไม่รู้ผมจะตัดทันหรือเปล่านะ เกรงว่าจะตัดไม่ทันด้วยดิ อุ้ยถ่ายได้10ภาพเลยรอบนี้ แต่กล้องมันสั่นครับตอนนี้ อะไรวะเนี่ย5 วินาที กดดิ อุ้ย
And so,
เว้น
your choice is made, and it begins.
ตอนนี้ นายก็ได้เลือกแล้ว อะไรได้เลือกอะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย อึ๊บเวนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอเค
I'm impressed. Even now.
ตอนนี้ฉันเริ่มพอใจแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ด้วย มันก็เอามันเขียวแล้วนี่ เขียวแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะ เอามีภาพอะไรอีกวะเนี่ย
You always were quick with a clever solution.
โอ้เดี๋ยว ฮึบโอเคโอเคนี่ต้องข้ามไปโอเคตอนนี้โอ้โห2 นาที 2 นาที 2 นาที วิน
What drives you? Hesitation
เธอคิดจะทำอะไรอ่ะ
is the enemy of innovation.
ก็เอาจะผ่านกงยังไงล่ะเนี่ย มีเพลง อ้าว3 2 1 อ้าว ผมไม่ทันเหรอพยายามเอาของที่เราที่จำเป็นเอาไปได้ นำไปด้วยเหรอให้เอาของที่เอาไปด้วยได้เอาไปด้วย อันนี้อะไรอ่ะ หุ้ยเป็นสะพาน ถ่ายภาพหน่อยได้ไหม อ้าววีนถ่ายภาพก็ ไม่ได้ด้วยโอเคเดี๋ยวผมค่อยถ่าย อย่างนี้ เอาไปด้วยเลย อ้าว เอ้ย เออ เธอเคยเฉลียวฉลาดนี่เอ้ยเวนเอ้ย เดี๋ยวอ๋อไอเวนทำไปทางขึ้นสิวะ โอเครอบนี้ต้องได้
Do you think you have the power to reshape your world?
เธอคิดว่าถ้าเธอทำอย่าง นี้แล้วโลกมันจะ
Reality isn't as forgiving as this place.
เปลี่ยนไปอย่างนั้นเหรอ ความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนี้เลยนะ หยุดพูดดิ โอเค แบตเตอรี่ มีแบตเตอรี่เลยเหรอเอาแบตเตอรี่อยู่ข้างล่าง โอเคแบตเตอรี่อยู่ข้างโอเค เอาภาพใส่ ก๊อปปี้ สวยงามอึ๊บ ลงมา สวย ชึบ เดี๋ยวเข้าเราต้องทำลายโลกใบนี้ อุ้ย
This failsafe was to prevent us losing everything.
นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอเธอจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ บ้าอะไรแล้ว วิน ไอ้ถ่ายนี่ถ่ายนี่เดี๋ยว โอเคต้องใช้สิ่งที่เราเคยเรียนมา โอ้โหไม่ได้ โอเค ขึ้นไป อีกดึง
This place will leave nothing behind. How will you find your perfect solution now?
พื้นที่ใบนี้มันจะไม่ เฮ้ยตูดไปดิ โอเค โอ้ไม่ โอ้โห ถ่ายได้สองก็ถ่ายไปเลย หนึ่ง 2โอเค ผ่านมาแล้ว โอเค โอเค โอ้โหแบตเตอรี่เหมือนมันล่อนี่หว่ามันล่อเราให้เราวางไว้นี่หว่า โอเคถึง เฮ้ยเดี๋ยว ชึบโอเค เอาลืมกดถ่ายภาพ เฮ้ยเดี๋ยวเอาต้องเข้าไปในนี้นี่ เอ้าเวทมันโดนหลอกไอเวน
You did well. It's thanks to you
เธอทำได้ดีนายทำได้ดี
I understand. Mirren,
ขอบคุณเธอนะ มีเลน
she was desperate to find the truth on her own.
เธออยากจะหาความจริงด้วยตัวเองเพียงคน เดียว
But I see now, there is no singular truth,
แต่ตอนนี้ เข้าใจแล้ว
no perfect answer.
ว่า ไม่มีความจริงและไม่มีคำตอบที่
If anything,
perfect
meeting you
ไปมากกว่า นี้
in this place was the closest I would ever get to knowing.
ในที่แห่งนี้ที่เราเคยได้เจอกัน
Tell me, the red world that awaits you,
บอกฉันมา ว่า
is it loving?
โลกที่สีแดงกำลัง รอ
Is it healing?
เธออยู่ เอ้ย
I see.
ฉันเข้าใจ
I suppose our time has come to an end.
ฉัน หวังว่า
Thank you
นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย
for stopping by.
ขอบคุณที่มาเยี่ยมนะ
I wish you well.
ฉันขอให้นายโชคดี โลกสีส้ม โลกที่ อันนี้คือโลกของจริงแล้วเหรอ ใช่ไหม ไม่น่าใช่แล้วเนี่ย โอ้โห โลกสีส้ม เก็บขึ้นมา ต้นไม้อุ้ย ทางออกเหรอ ทางออก ในสุด
You're back. Oh,
เธอกลับมาแล้ว
you made it.
พระเจ้า
<laughs> I was worried.
เธอทำมันได้
You went dark.
เธอหายตัวไปอ่ะ
Don't scare me like that.
เราเป็นห่วงแทบแย่เลยอ่ะรู้ไหม
You probably need some rest. I guess it was too good to be true. A singular answer to all our problems.
เฮ้ยเราได้ต้นไม้มาด้วยอ่ะ
A bummer, sure. But it's not the end. We can keep brainstorming about...
ฮะมันก็ไม่ได้แย่ อะไรมากหรอกและนี่ก็ไม่ใช่
Hmm? Wait. What's that?
จุดจบด้วยเดี๋ยวนะอะไรวะนั่นอ่ะ ต้นไม้ไง ไม่รู้จักเหรอต้นไม้ไม่รู้จักต้นไม้ได้ไงอ่ะ Viewfinder โอเค เหมือนเรา จะอยู่ในโลก ที่ เหมือนกับว่า ผู้คนจะไม่รู้จักต้นไม้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะทุกคนคือตอนจบอะเราถือต้นไม้มา แล้วเจสซี่บอกว่านั่นอะไรอะ แสดงว่าโลกที่กลายเป็นสีส้ม หรือโลกที่มันร้อนขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นเพราะไม่มีต้นไม้ หรือเขาไม่รู้จักต้นไม้กัน หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะวันนี้ รู้แค่ว่าโลกเราในความเป็นจริงอะมันร้อน มันไม่ดี โลกเรามันพัง ประมาณนั้น แต่ผมคิดว่าในตอนจบนะครับ ที่เราถือต้นไม้มาน่าจะเป็นประโยชน์ นะครับต่อโลกแห่งความจริงนะครับ อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปพึ่ง simulator อีกต่อไป เพราะว่า simulation หรือว่า simulator เนี่ย มันพังเสียหายแล้ว แต่เจสซี่บอกว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ นะครับ มันสามารถซ่อมได้ สามารถกลับคืนมาได้ นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะกลับมาไม่ได้แล้ว นะครับ เพราะมันถูกทำลายไปแล้ว ก็คือเราเป็นคนทำลาย นะครับ แล้วเจสซี่ก็บอกให้เราเนี่ย พยายามหาทางออกมาเอง ด้วยตัวเองนะ ซึ่งเราเลือกวิธีที่จะ พัง และทำลาย simulation นี้ทิ้งซะนะครับเพื่อที่เราจะได้ออกมา สู่โลกแห่งความจริงนะครับ ซึ่งก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ เราก็ออกมาพร้อมกับต้นไม้ และผมคิดว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่อาจจะค้นพบต้นไม้แล้วแต่ว่าซ่อนเอาไว้ ใน simulation นะครับไม่ให้รู้ว่ามันมีอยู่ มีต้นไม้อยู่ นะครับ โอเค นี่น่าจะเป็นเหตุที่เราไม่รู้จักต้นไม้ หรือเปล่า โหเลื่อนได้ด้วย โอเค จบแล้วนะครับผม ก็นี่ก็เป็นเกมจากทางค่าย Thunderful นะครับผม ก็ค่ายเดียวกันกับที่ผมเคยเล่นเกม Planet of Lana นะครับผมนะ ก็ จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Viewfinder นะครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเลยนะผมนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ